สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีครับ
สวัสดี
พี่ต้องขอบใจน้องๆมากนะครับที่มาตามนัดกันในวันนี้ พี่ชื่อรุจนะครับ
พี่ชื่อพี่ไอนะคะ
พี่ชื่อพี่คิมนะคะ
แล้วน้องๆล่ะครับชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อของขวัญค่ะ
โค้ดครับ
ยงครับ
อีกไม่กี่วันน้องๆก็จะจบป .หก กันแล้ว สนใจมาต่อม หนึ่ง ที่โรงเรียนพี่ไหมคะ โรงเรียนทุ่งช้างค่ะ
ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ พวกเรายังไม่ตัดสินใจ
ทำไมพวกเราต้องไปเรียนต่อที่โรงเรียนพวกพี่ด้วยล่ะครับ
อืม เอางี้ละกันครับ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังว่าโรงเรียนพี่มีอะไรดีๆบ้าง ให้น้องๆได้เลือกตัดสินใจกันนะครับ พี่จะเริ่มจากด้านสิ่งแวดล้อมด้านกายภาพก่อนนะครับ โรงเรียนทุ่งช้างเป็นโรงเรียนดีใกล้บ้าน น้องๆจะเดินทางมาโรงเรียนเอง หรือจะให้พ่อแม่มารับมาส่งก็ทำได้ง่าย ประหยัดค่าใช้จ่าย ส่วนใครที่บ้านไกล ทางโรงเรียนเองก็มีรถรับส่ง ส่วนคนที่อยู่บ้านไกลๆไปอีก ถ้าต้องการพักนอนที่โรงเรียน ทางโรงเรียนก็มีหอพักที่ใหม่สะอาด และปลอดภัย แถมยังมีงบประมาณสนับสนุน ค่าอาหารรายเดือน ม.ต้นจะได้รับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ม.ปลายจะได้รับ หนึ่งพันสามร้อย บาท มีค่าน้ำมันให้เดือนละ หนึ่งร้อย บาท ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ใครไม่กลับบ้าน ก็จะมีค่าอาหารให้วันละ หกสิบ บาทสำหรับม.ต้น ม.ปลายวันละ เจ็ดสิบ บาท บรรยากาศร่มรื่น สาธารณูปโภค พร้อมใช้ครบครัน ทั้งระบบไฟฟ้า ระบบน้ำประปา โรงน้ำดื่ม โรงอาหารสะอาด มีอาหารหลากหลายและราคาถูก ห้องสุขาก็เพียงพอ มีความสะอาดสะอ้าน มีระบบอินเทอร์เน็ตไร้สาย กระจายครอบคลุมทั่วโรงเรียน รองรับการสืบค้นเรียนรู้ มีรางวัลโรงเรียนน่าดู น่าอยู่ และน่าเรียน จากสำนักงานเขตพื้นที่ที่การันตี อาคารเรียนหลัก อาคารเรียนประกอบ มีความปลอดภัย มั่นคงแข็งแรง มีห้องปฏิบัติการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ห้องเรียนทุกห้อง มีทีวีจอใหญ่ ใช้ในการเรียน และใช้สร้างความบันเทิงในช่วงเวลาพัก ห้องคอมพิวเตอร์ มีจำนวนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ห้องสมุด มีหนังสือเพียงพอและทันสมัย มีห้อง Learning Center ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ที่มีเทคโนโลยีด้าน ไอ ซี ที ที่ทันสมัย เอื้อต่อการเรียนรู้ เป็นไงบ้างครับน้องๆ ว้าวกันไหมครับ
ก็ธรรมดาปะครับ
งั้นลองมาดูด้านบุคลากรกันไหมคะ
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีวิสัยทัศน์กว้างไกลในการบริหารงานการศึกษา สรรหารูปแบบนวัตกรรมในการจัดการศึกษาที่ล้ำนำสมัยมาใช้ได้อย่างแยบยล
ครูผู้สอนมีประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน และสอนตรงตามวิชาเอกทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และยังมีครูในโครงการ Teach for Thailand ที่เน้นการสอนในวิชาวิทย์ คณิต อังกฤษ และครูในโครงการ Learning Center ครูมีความเป็นกัลยาณมิตรกับนักเรียน ส่งเสริมพัฒนานักเรียนเต็มตามศักยภาพ ทั้งในระดับชั้นเรียนและกลุ่มย่อย ตามติดใกล้ชิดชีวิตนักเรียน และมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประสานงานกับผู้ปกครองได้ตลอดเวลา ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน ก็มีความสนิทสนม มีความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง มีสัมพันธภาพที่ดี เป็นกันเอง ถึงแม้โรงเรียนทุ่งช้างจะมีนักเรียนหลายชนเผ่า แต่เราก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข กลมกลืนกันเป็นหนึ่งเดียว ปังไหมล่ะคะน้องๆ
ก็ทั่วๆไปนะครับพี่
โอเคค่ะน้องๆ ลองมาดูในเรื่องการเรียนรู้และกิจกรรมเสริมหลักสูตรกันนะคะ ด้านแผนการเรียนรู้ มีแผนการเรียนรู้หลากหลายรองรับความต้องการที่แตกต่างระหว่างบุคคล แผนการเรียนรู้มอต้นจะมีห้องเตรียม เอ็ม อี พี ห้องเรียนทั่วไป ห้องเรียนภาษาจีน
แผนการเรียน ม.ปลาย จะมีห้องเรียน
ห้องเรียนวิทย์คณิต ห้องเรียนศิลป์เทคโน ห้องเรียนศิลป์ภาษาจีน ห้องเรียนศิลป์อาชีพ ห้องเรียนศิลป์กีฬา มีการตั้งกลุ่ม เฟซบุ๊ก สำหรับนักเรียนที่สนใจจะเตรียมตัว เพื่อขอทุนการไปเรียนต่อต่างประเทศหลังจากจบม หก โดยมีครูและรุ่นพี่ที่จบปริญญาตรีโทเอกจากต่างประเทศ เป็นผู้ดูแลและให้คำแนะนำ มีกิจกรรมเสริมหลักสูตร กิจกรรมตามความสนใจ ทั้งศิลปะดนตรีกีฬา ใครไม่ถนัดกีฬาก็มาทางสายผู้นำเชียร์ ซึ่งสร้างสีสันให้กับโรงเรียนในทุกๆปี กิจกรรมภาพยนตร์สั้น ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ทางโรงเรียนให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ และยังใช้เป็นแฟ้มสะสมงานในการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยได้
ที่พวกพี่ทั้งสามคนพูดมาเนี่ยก็เป็นภาพรวมๆของโรงเรียนทุ่งช้าง ที่พวกพี่เนี่ยพอจะบอกน้องๆได้ในเวลาที่จำกัดครับ
นี่คงเป็นเหตุผลที่พวกพี่เลือกที่จะมาเรียนที่โรงเรียนทุ่งช้างตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ แล้วพอพี่ได้มาเรียนที่นี่เนี่ยพี่ก็ได้พบว่าพี่ได้ทำกิจกรรมมากมายและหลากหลาย แต่ถ้าพี่เลือกที่จะไปเรียนโรงเรียนใหญ่ๆเนี่ยพี่ก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ เพราะว่าคนมันเยอะการแข่งขันมันก็สูงด้วยครับ
น้องๆ คะ คุณครูอาจารย์ที่นี่ส่งเสริมสนับสนุนให้เราได้พัฒนาศักยภาพ เวลามีคนถามนะคะ ว่าพี่เรียนที่ไหน พี่ก็ตอบอย่างภาคภูมิใจเลยล่ะค่ะ ว่าโรงเรียนทุ่งช้าง โรงเรียนเก่าแก่อันดับที่สี่ของจังหวัดน่านเลยนะคะ
และโรงเรียนทุ่งช้างยังเป็นโรงเรียนกองทุนการศึกษาของพระมหากษัตริย์ทำให้มีงบประมาณในการสนับสนุนพัฒนาโรงเรียนเป็นประจำทุกปี และมีทุนการศึกษาให้กับนักเรียนค่ะ
มาเหอะ พี่อยากเจอ พี่ขอบอกก่อนนะคะ จะสวยจะหล่อได้เต็มที่ ผมสั้นผมยาวไว้ได้หมด แต่น้องผู้ชายก็อย่าให้ถึงกับทรงโจรเลยละกันค่ะ
เป็นไงบ้างล่ะครับน้องๆ ได้ยินอย่างนี้แล้ว เริ่มที่อยากจะมาเรียนโรงเรียนทุ่งช้างหรือยังครับ
โถพี่
ก็แค่ข้อแรกที่พวกพี่เล่าให้พวกเราฟัง พวกเราก็อยากไปเรียนโรงเรียนนี้แล้วครับ
อ้าว แล้วพี่เล่าซะยาวเลย
ถ้างั้นน้องๆก็กรอกใบสมัครก่อนนะคะ ถ้าช้าคนจะเต็ม
นี่ครับ